สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องกำลังอยู่ที่ช่องเฮียบอยร้อยล้านนะครับผม มื้อนี้จะพาพี่น้องลงทงนะครับ ไปเก็บเห็ดนะครับ
พ่อพ่อห้องเนี่ย
ไปหาเก็บเห็ดเผาะ ที่กำลังโด่งดังนะครับ ผม ลงทงแล้ว บูรูว่าสิได้บ่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะพยายามเอาเห็ดเผาะมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ ไป ไปหาเบิ่งเห็ดนำกันเฮาลุย
มาหาแม่
นี่ครับผม นี่มองที่เฮาจะ ไปหาเห็ดเผาะนะครับ พี่น้องว่าจะมีบ่แบบนี้ เป็นโคกแบบใดน้อนี่เป็น ไฮหน้านะครับ เอ๊จะได้ เห็ดเผาะไปฝากพี่น้องบ่น้อยเนาะ ไปพี่น้องปะ ลุยกันเฮา ต้องย่างแล้วครับ ถึงจะพอเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพอช็อตเด็ดนี่จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ทุ่งนาบ้านเฮาก็จะเป็นจังซี่ นี่ มีหอดงัวนะครับ พุ่นทีมงาน เอาทีมงาน ยกมือดู ได้เห็ดไป บ่ว่าซั่น เห็นต้นมะม่วงอยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่ สงสัยได้เก็บบักม่วงขึ้นไปกินอยู่ ถ้าบ่มีเห็ดเนาะเอ้ยสมแขวแล้วมื้อนี้ ไปพี่น้องเฮาไปหาเห็ด ลุยกัน ไป มาแล้วครับพี่น้องเห็ดเผาะป๊าดจังได๋ผมจะหาพ้อเอาเบิ่งนี่
ยังมีกดหัวขวด
ฝนกระลิ่นเลยพี่น้องอ๋อ
เอาสิเมียกันได้บ่
น่า <laughs> นี่แหละครับเห็ดเผาะ เอ
ดอกใหญ่บ่เอาสองดอก
อฝนก็ตกโอเคครับผมได้แล้วสองดอกครับผม ฝนกระลิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไปหลบฝนก่อน นะตอนนี้เวลานี้ฝนก็ตก นะครับหาหมองหลบฝนก่อนพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เห็นขาวๆป่ะครับขาวๆพูน ในกล่องอาจจะไม่เห็นเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นป่ะ นั่นคือ ฝนตกเด้ มาเก็บเห็ดได้บ่กี่ดอกฝนก็ตกแล้วครับ ใส่โชว์ด้วยล่ะ ในถุง
มาถามดอก
สามดอกนะครับฝน เอามากับเซียนนะครับ เซียนหาเห็ดโดยตรง นี่ ว่าเซียน นะครับมากับทอแม่ นี่นะครับเห็ดเอ้ยเห็ดเผาะว่าซั่น เห็ดเผาะหน้า นี่ครับ เดี๋ยวถ้าพ่อกลุ่มนี้ไง สุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเด้อไป พี่น้องครับตอนนี้เขาเกิดปัญหาแล้วครับก็คือว่าฝนตกนะครับฝนตกแห้งนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราต้องถอยทับก่อนนะครับ
ไม่แม่บางแดง
ก่อนที่ถอยเราต้องเอาบกม่วงซะก่อนได้ล่ะ
อืม นี่นี่
อ๋อ เดี๋ยวครับพี่น้องขออย่าโดด อุ๊บ
นี่ฟองมาอีก
ฮะ
หนึ่งลูก
นี่ ถอยทับเก็บบักม่วงสักวันครับพี่น้องฝนตกตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะใส่บักม่วงเฮาโชว์ดู ก็จะกินส้มบ่นี่ <laughs> ไปกินส้มกันพี่น้องไป
ปล่อยให้ผมเอาเน็ตเอาซ้ำได้ไหมคะเนี่ย ปล่อยของกระทุบ
มาแล้วครับพี่น้องมาละ รอบสองครับรอบสอง ได้ไหมมาพร้อมครับนี่ ได้ไหมมาพร้อมครับหลังจากที่ฝนตก ตอนนี้นี่ ฝนมาตกแล้วนะครับ เริ่มเอาขึ้นมาเลย เห็ดจะออกตอนนี้ละ นี่เมื่อวานนี้พักกินสมกับตัวหมกม่วงขอห่อนะครับอือหือบักแสบเลย
ผมมองแสบเลย
สงสัยกลับมานี่จะได้เอาอีกนะบักม่วงนี่เตรียมไม้ยาวมาเดี๋ยวมาซอยบักม่วงนะครับนะไปไปหาเห็ดก่อนพี่น้องไปลุย มาครับพี่น้องครับตอนนี้เขาพอเห็ดเองก่อน เห็ดละโงกหินมาสั่นพี่น้องนี่เขาพอแล้ว นี่อ้าวจะทำการเก็บเอาเก็บเลยครับผม นี่ จิ้มเข้าไปครับ นั่น นี่อะไรวะนี่
เป็นดอกมันมันมีสองดอก
อ๋อ นี่ครับ เห็ดละโงกหินนะครับเด้อ ไปมาจับเบิ้ง อ้าวนี่พี่น้อง เห็ดละโงกหินนะครับนี่ นี่แหละครับเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคได้แล้วนะครับแต่ว่า เห็ดที่เขาต้องการคือเห็ดเผาะนะครับ แต่เขาเอาเห็ดละโงกหินไปก่อนเนาะ เออนี่ ได้มาสามดอกครับผมโอเคครับผมสามแต้มไปลุยต่อ เอาพี่น้องครับ พี่น้องเดี๋ยวเห็นเห็ดบ่ ผมก็เห็นคือบ่เห็นอ๋อเอา มันมีเห็ดอยู่นี่ละไปเฮาลุย พี่น้องว่าอยู่หม้องใดนั่น เอา มึงไก่เลย นี่ นั่น นี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องปอนหายากทีเดียวคุณอ่ะ โอ้
ใช่ไปปนแล้วด้วยค่ะนะ
อ๋อพุ่นนะพี่น้องเอาเริ่มละเริ่มละไปเฮาลุยต่อครับ นี่ครับ พออีกแล้วครับพี่น้องนี่ กินบ่นี่ ขาวขาวอันนี้แหละครับมาเฮาจัดการ โอ้ตาบดีนี่ไม่ได้กินอีหลีได้ครับนี่ นี่แหละครับ เห็ดเผาะนะ ป๊าดติโตโอเคครับผมเรียบร้อย ป๊าดพี่น้องครับ การหาเห็ดเพาะนี่มันบ่แม่นเรื่อง ง่ายๆนะครับ พี่น้อง หายากยากเป็นกิโล ยากเป็นหลายชั่วโมง ก็บ่ได้นะครับ ผมปะโถ จักผมสิหาโพนใดเนาะพี่น้องเอ้ยหน้าผมกับมันยับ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 ไปแล้ว นะครับ เป็นมือใหม่พร้อมพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเห็ดมันจะเกิดหม้องใดเนาะ นี่ ลุยป่ามันลุยน้ำคู่หาแท่หน้าเพิ่นนะครับ หายากอีหลีนะครับ ผม สมกับที่เห็ดเพาะนี่ราคาแพงนะครับ ปาติโถ ไปพี่น้องลุยต่อสงสัยสิได้ไปเก็บผักแล้วล่ะเบิ่งทรง หาเก็บผักกินดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปา สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้านมาแล้วปัดโธ่ ม่วนดี ไปพี่น้องเฮาลุยต่อครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวข่าวว่าอันทีมงานเฮาพ้อเห็ดเผาะแล้วนะครับ ไปเบิ่งกันเฮา นี่ใส่ใส่ใส่ โอ้
ไปเคลียร์เบิ่งสบัด
นี่นี่
เคลียร์เอาเอานั่น
นี่ครับ อ๋อ นี่ สองดอกบ่
แต่ก็มันอยู่ใต้ต้นไม้สิ
ปลาที่โต นี่แหละครับพี่น้อง
มันหายากเด้เพื่อสิได้แต่ละดอก
หายากนี่สมกับที่มันแพงหรอแม่เนาะเอา จัดการเลย นี่ครับผม
ดอกที่หนึ่ง
ผมนี่หาบ่พอจักดอกเลยพี่น้อง
นี่อันนี้มันมีสองดอกนะว่า
ใส่
เห็นไหมมีสองดอก
อ๋อสองดอกบ่ โอ้ ใส่ละเบิ่งดูล่ะ
สามดอก
ปาติโต โอเคครับลุย ก็โอเคแล้วครับพี่น้องครับผมยอมแล้วยอมแล้วยอมแพ้แล้วมื้อนี้นะครับ สำหรับการหาเห็ด เห็ดเผาะบ่นะครับ โอ้หายากแห้งครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บผักนะครับผมเก็บผักกับ เห็ดเผาะเฮาน่าจะได้เอาไปป่นนะครับบ่ได้แกงดอกเบิ่งทรงนะครับ บ่ได้แกงอีหลีครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดคิดฮอดบ้านนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับผมถ้ามีเวลาก็ให้กลับมาเยี่ยมมายามนะครับผม บ่จำเป็นว่าต้องกลับมาอยู่เลยดอกนะครับแค่แวะมานะครับมาชาร์จแบต มาเติมกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวกลับไปสู่งานกันใหม่นะครับผมขอให้พี่น้องทุกคนร่ำๆรวยๆนะครับเด้อนะครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับผลประกอบการของเรา ได้ส่ำนี้อีหลีครับผมยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว นี่ ครับผมผู้ใดเก่งๆมาหาเด้อ ขอบคุณครับ